ตอนนี้เปลี่ยนแผนกระทันหันนะทุกคน ทีแรกว่าคุยกับเจ้าภาพคุยกับคนจ้างว่าไม่ได้เล่นที่บ้านงาน ไปเล่นที่วัดเลย แต่ว่าเราแวะมากินข้าวที่นี่เขาก็เลยให้เรา อาบน้ำนาคให้ก็โอเค ได้ตังค์เพิ่มนะครับ แต่ว่าฉุกละหุกนิดนึง <laughs> ทีแรกว่าลุ่มหลวม ทีนี้ก็เลยแบบโอ้เร่งขึ้นมาทันที หมายถึงเราเนี่ยเร่ง นะตอนนี้ให้ชุด A เขาเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชุด B ค่อยว่ากัน นู่นให้ชุด B ไอ้พวกตัวสำรองไปกินข้าวก่อน พวกตัวสำรอง พวกเล่นอ่อนๆนะ นั่งกินข้าว เร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบมาเปลี่ยนเร็วๆ อันนี้ชุด A เขานะครับ ชุด A มีพี่ดา มีพี่พัด มีไอ้ปาล์ม มีพี่หวาน แล้วก็ไอ้ยิน อย่างละเครื่อง แล้วก็พี่โอ แล้วโกรธกันไงเนี่ย นั่งห่างกันเป็นฟันหลอเลย เปียก ไอ้จิ๋วอะตูดถูไป เดี๋ยวก็จบ
เปิดเพลงทหารนมหน่อยนะครับ
ไป ไฟมันกระพริบ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ที่นี่หมู่บ้านอะไรไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแห่ไปที่ วัดหนองกันเกลานะครับ ช่วงนี้ก็อาบน้ำนาคเขามีกำหนดการ ออกจากบ้านงาน7 โมง เราก็เลยสลับกันให้เด็กมาเล่นแค่ครึ่งวง เดี๋ยวที่เหลือจะให้มาเปลี่ยน กองหนุนมาแล้วไป
ค่ะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ พี่น้องจากชลบุรีนะคะ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มาร่วมกันอาบน้ำให้กับเจ้านาคของเรานะคะ
ไปกองหนุนมาแล้ว หวานไป
ค่ะหลังจากอาบน้ำนาคนะคะขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารได้เลยนะคะ เวลา 7 โมงนะคะ ยังมีเวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ที่เราจะเคลื่อนขบวนไปวัดดอกกันเกา ข้างหน้านะคะ
โอเค ไปโอ้ไปโอ้ไปเลย
เจ้านาคอัพนะคะ อีก ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเป็นพระภิกษุแล้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมกันอาบน้ำนาคได้เลยค่ะ
ตั้ง มานั่งนี่ เสียงลั่นมากเลยเพราะตอนนี้เพราะว่าไมค์ของพิธีกรอยู่หน้าลำโพงเราพอดี
ค่ะขอเชิญนะคะทุกท่านนะคะที่เดินทางมาถึงนะคะมา
โอเคตอนนี้ชุดบีมาเต็มแล้วไม่มีคนแทนใช่ไหมวินตีฉาบ
ร่วมกันอาบน้ำนาคนะคะ ยังมีเวลาทานอาหารนะคะ ค่ะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดยังไม่ได้อาบน้ำนาคนะคะ
ตอนนี้ชุดบีมาครบแล้วนะครับ พี่จิ๋วไปกินข้าวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวครูหมูจะได้ไปกินข้าวบ้าง โอเคเดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับการแห่นาคที่วัดหนองกันเกาวันนี้ครับผมอำเภอแกลงจังหวัดระยอง